บทที่ ยี่สิบแปด เดิมพัน อาจารย์ท่านหมายความว่าอย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของไปชิวหอรานท่าทีของถังรั่วเวยถึงกับทรุดลง ท่านกำลังสาปแช่งลูกศิษย์คนเดียวของท่านนะว่าจะไม่สามารถบรรลุขั้นสร้างรากฐานได้เหมือนท่านงั้นหรือ มันก็เป็นแค่ความสงสัยเท่านั้น ไปชิวหอรานแตะคางขณะกล่าว ข้าอดสงสัยไม่ได้เพราะรั่วเวย เจ้ามีคุณสมบัติที่คล้ายกับข้าในตอนเริ่มแรก เจ้ามีทั้งรากฐานวิญญาณระดับสวรรค์ มีความกระตือรือร้นในการฝึกฝนอีกทั้งเจ้ายังไร้เดียงสาแอและอ่อนหวานนิดๆ และสิ่งที่เจ้ากำลังจะฝึกก็เป็นวิถีของอาจารย์ เพศข้าแตกต่างกับท่านอย่างสิ้นเชิง ถังรั่วเวยหน้าตึงและกระแทกเสียงกลับ พลังต้นกำเนิดก็ควรจะแตกต่างกันด้วย พึ่งผู้ฝึกตนไม่ควรเอ่ยถึงต้นกำเนิด ไปชิวหอรานกล่าวอย่างเย็นชา หากพูดถึงเพศรั่วเวยเจ้ามีอวัยวะทุกส่วนไม่ต่างจากอาจารย์ ยกเว้นแค่สิ่งเดียวหากใส่เสื้อผ้าผู้ชายก็ไม่มีใครคิดว่าเจ้าเป็นสตรี ฮึม ถังรั่วเวยรู้สึกเจ็บปวดใจขึ้นมา จากนั้นจึงพูดด้วยโทสะ ข้าเป็นคนฉลาดข้าจะไม่มีทางติดอยู่ขั้นกลั่นลมปราณตลอดชีวิตเช่นท่านเด็ดขาด คราวนี้เป็นใบหน้าของไปชิวหอรานที่มืดลง ศิษย์และอาจารย์ข่มอารมณ์ไว้ในใจและมองหน้ากันด้วยความขุ่นเคือง ข้าบอกว่าอย่างไรรั่วเวย เสียงของไปชิวหอรานค่อนข้างสั่นเทา ไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็เป็นศิษย์อาจารย์กัน มันไม่โง่ไปหน่อยหรือที่จะเล่นกันเช่นนี้ ก็ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น ถังรั่วเวยตอบกลับ แต่ท่านก็ยังอยู่ขั้นพลังเดิมไม่ใช่หรือ ดีเมื่อเจ้ามั่นใจนัก ไปชิวหอรานยกคิ้วพร้อมกล่าว ด้วยความสามารถพื้นฐานของเจ้า มันคงใช้เวลาไม่นานก่อนที่เจ้าจะบรรลุระดับสิบของขั้นกลั่นลมปราณ สำหรับอาจารย์ใช้เวลา ห้าถึงหก ปี และเจ้าห้ามช้ากว่านี้ ห้าถึงหก ปีนั้นรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาสำหรับพวกเรา เจ้าต้องการจะลองดูหรือไม่ว่าสามารถบรรลุขั้นสร้างรากฐานในระยะเวลานี้ ท่านอาจารย์ท่านคิดจะเดิมพันกับข้างั้นหรือ ถังรั่วเองก็ไม่คิดจะยอมจำนนนางยกคิ้วขึ้นตอบ แน่นอน ไปชิวหอรานกล่าว หากเจ้าไม่สามารถบุกทะลวงสู่ขั้นต่อไปได้ในเวลานี้ เช่นนั้นเจ้าจะต้องเชื่อฟังอาจารย์ในอนาคต หากข้าบอกอย่างหนึ่งเจ้าจะไม่สามารถเถียงเป็นอย่างอื่นได้ หากข้าสั่งให้นั่งเจ้าก็ห้ามยืน แล้วหากข้าชนะล่ะ ถังรั่วเวยถามกลับ ชนะงั้นหรือ ไปชิวหอรานเผยรอยยิ้ม อาจารย์จะให้กระบี่บินระดับสูงกับเจ้า นอกจากนั้นยังจะทำตามที่เจ้าขอทุกอย่าง ขอสิ่งใดก็ได้ใช่หรือไม่ ถังรั่วเวยถามด้วยความสงสัย ตราบใดที่อยู่ในขอบเขตความสามารถของอาจารย์ และไม่ฝืนกฎสวรรค์ ไปชิวหอรานพยักหน้าด้วยความภาคภูมิใจ ดี ถังรั่วเวยกลางม้วนกระดาษออก ข้าจะเริ่มฝึกเดี๋ยวนี้ ขีดขีดขีด นับจากนั้นเป็นต้นมาเพื่อเดิมพันกับไปชิวหอรานถังรั่วเวยก็ได้ทุ่มเทแรงกายทั้งหมดและกระตือรือร้นบ่มเพาะพลังอย่างแข็งขัน ทุกเช้าถังรั่วเวยจะตื่นนอนตอนย่ำรุ่งตามเวลาปลุกของสัตว์วิญญาณจากสำนักกระบี่ชิงหมิง จากนั้นจึงเริ่มฝึกฝนตามรูปแบบที่ไปชิวหอรานเขียนให้ในม้วนคัมภีร์ นางจะฝึกจนถึงเวลาอาหารเช้าที่ไปชิวหอรานจัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นจึงเดินทางไปยอดเขาที่อยู่ถัดจากยอดเขาชีซิง และใช้เวลาทั้งหมดเพื่อฝึกฝนสิ่งที่ไปชิวหอรานเขียนขึ้นมา ซึ่งมันชื่อว่าเคล็ดวิชาต้นกำเนิดสนามแม่เหล็กวิวัฒน์ วิธีฝึกเช่นนี้แตกต่างจากการฝึกต่างๆของธาตุดินตามที่ไปชิวหอรานกล่าวไว้มันจะเน้นไปที่การควบคุมสนามแม่เหล็กตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นยอดเขาศิลาดำจึงถูกไปชิวหอรานปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับวิธีการฝึกฝนด้วย นอกจากพลังวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมาะสมกับการบ่มเพาะพลัง ความรุนแรงของธาตุแม่เหล็กยังเพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งจุดจนถึงตีนเขากล่าวได้ว่าแรงโน้มถ่วงบนภูเขานี้สูงกว่าปกติเกือบยี่สิบเท่า ถังรั่วเวยสามารถฝึกได้แค่ชั้นบนสุดของยอดเขานี้ แต่ด้วยคุณสมบัติรากฐานวิญญาณที่สูง นางจึงใช้เวลาไม่นานที่จะแปรเปลี่ยนวิญญาณให้เป็นต้นกำเนิดสนามพลังแม่เหล็กระดับแรกได้ ในตอนกลางวันไปชิวหอรานจะพาถังรั่วเวยไปยังสถานศึกษาที่ยอดเขาชิงหมิง เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียม และพื้นฐานต่างๆในโลกผู้ฝึกตนในตอนเย็นถังรั่วเวยจะถูกพากลับมาแช่บ่อน้ำสมุนไพรที่ทำมาจากสมุนไพรหลายชนิด ในช่วงเวลากิจวัตรนี้ถึงแม้ว่าถังรั่วเวยจะไม่รู้สึกลำบากกาย แต่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำให้นางหนักใจมากที่สุด เพราะช่วงเวลานี้นางจะมีไปชิวหอรานนั่งอยู่ด้านข้างตลอดเวลา มันมีเพียงสิ่งเดียวที่เขามักจะทำ นั่นคือการวิจารณ์เกี่ยวกับผลขององค์การฝึกฝนในแต่ละวัน และคอยหยอกล้อนางไปด้วยยกตัวอย่างเช่น ห้ามใส่ผ้าคาดหน้าอกขณะบ่มเพาะพลัง หรือผู้ฝึกตนต้องควบคุมอารมณ์เย่อหยิ่งและความใจร้อน ต่อให้จะฝึกหนักเพียงใดก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยปีถึงจะเพิ่มขนาดได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้จี้ใจดำของถังรั่วเวย แน่นอนว่าถังรั่วเวยย่อมไม่แสดงความอ่อนแอ นางมักจะโต้เถียงกับไปชิวหอราน โดยที่ศิษย์อย่างนางจะถามกลับว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้บรรลุระดับที่หนึ่งหมื่นของขั้นกลั่นลมปราณ หรือปีนี้ท่านยังอยู่ขั้นกลั่นลมปราณอีกหรือ และอีกมากมาย ทั้งสองทะเลาะอยู่เช่นนั้นเรื่อยมา แต่มันก็ทำให้ถังรั่วเวยมีความกระตือรือร้นในการบ่มเพาะพลังมากขึ้น ส่วนไปชิวหอรานก็นำแรงโทสะนี้มาเข้มงวดกับนางมากขึ้น และยังศึกษาวิธีบรรลุขั้นสร้างรากฐานต่อไป ด้วยเหตุนี้ชีวิตประจำวันของพวกเขาก็คือการบ่มเพาะพลัง ฝึกฝนวิทยายุทธเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของผู้ฝึกตน อาบน้ำสมุนไพรและท้ายที่สุดก็กลับไปบ่อน้ำพุร้อนเพื่อผ่อนคลายในยามเย็น ชีวิตของถังรั่วเวยและไปชิวหอรานดำเนินไปเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ สำหรับผู้ฝึกตนเวลาหกปีนั้นผ่านไปรวดเร็วเพียงชั่วพริบตา ไปชิวหอรานยังคงให้ความสนใจต่อการบรรลุขั้นพลัง และยังไม่ยอมให้ถังรั่วเวยใช้ยาครอบจักรวาลเพื่อบรรลุขั้นพลังของนาง เวลานี้นางบ่มเพาะพลังจนมาถึงระดับที่สิบของขั้นกลั่นลมปราณแล้ว ซึ่งอยู่ห่างขั้นสร้างรากฐานอีกเพียงก้าวเดียว ในช่วงหกปีที่ผ่านมาเขายังคงทำตามที่บอกไว้ว่าจะไม่ยอมบรรลุระดับพลังไประดับที่ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ของขั้นกลั่นลมปราณ ทุกครั้งที่เขารู้สึกอยากจะก้าวยังระดับต่อไป เขาจะข่มมันไว้โดยการเขียนวิชาระดับสูง หรืออาคมเหนือธรรมชาติลงในหอสมุดของสำนักกระบี่ชิงหมิง ในที่สุดก็มาถึงเช้าวันหนึ่งถังรั่วเวยเข้าไปพบไปชิวหอรานที่กำลังนั่งศึกษาเกี่ยวกับการบีบอัดพลังปราณเมื่อพลังปราณในตัวมีไม่สิ้นสุด ท่านอาจารย์ ใบหน้าของสตรีผู้นั้นมีความประหม่า ความคาดหวังและแดงก่ำเล็กน้อย ข้าคิดว่ากำลังจะเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงแล้วหรือ ไปชิวหอรานวางพู่กันลงท่าทีของเขาดูคาดเดาได้ยากขณะบ่นพึมพำ เจ้ารอข้าสักเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเตรียมเม็ดยาสร้างฐานเอง เขายืนขึ้นและหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่ดูเก่าอย่างมากออกมาจากหนังสือ จากนั้นจึงยื่นให้ถังรั่วเวย มาเถอะนี่คือวิธีการทำสมาธิที่อาจารย์ของข้าได้ถ่ายให้ตอนที่ข้าจะเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน เจ้าสามารถใช้มันเพื่อสงบจิตใจให้ดีขึ้น อีกสองวันข้าจะเตรียมเม็ดยาสำหรับการสร้างรากฐานให้เจ้า บทที่ ยี่สิบเก้า อาจารย์ที่ถูกลูกศิษย์ตามทัน เมื่อกล่าวถึงวิธีกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐาน เกรงว่าในโลกของผู้ฝึกตนคงไม่มีใครเชี่ยวชาญไปกว่าไปชิวหอรานอีกแล้ว ในช่วง สามพัน ปีที่ผ่านมาเขาจำไม่ได้แล้วว่าศึกษาเม็ดยาสร้างรากฐานมากี่สำนักแล้ว และไม่รู้ว่ากินยาสร้างรากฐานไปกี่เม็ดเช่นกัน อย่าว่าแต่ประสิทธิภาพของเม็ดยา แม้แต่รสชาติของมันเขายังรู้เพียงแค่มองดูสีและกลิ่นจากเม็ดยานั้นๆ ในปัจจุบันสูตรยาสร้างรากฐานของห้าพันธมิตรวิถีปราณเที่ยงธรรมก็ถูกเขียนขึ้นโดยเขาเอง แต่สำหรับถังรั่วเวยเม็ดยาสร้างรากฐานที่ไปชิวหอรานกลั่นไม่ใช่แค่เม็ดยาสร้างรากฐานธรรมดา อย่างที่ชายหนุ่มกล่าวไว้สภาพบางอย่างของถังรั่วเวยนั้นคล้ายกับเขามาก ดังนั้นไปชิวหอรานจึงต้องพยายามสร้างเม็ดยาให้เหมือนตอนที่เขาจะเข้าสู้ขั้นสร้างรากฐานครั้งแรก ยาเม็ดที่เขาจะทำให้ถังรั่วเวยตอนนี้ จึงเป็นเม็ดยาที่เซียนชิงหมิงมอบให้เขา มันเป็นเม็ดยาที่เซียนชิงหมิงกลั่นขึ้นมาด้วยตัวเอง น้ำหนักของทุกส่วนผสมจากสูตรการควบคุมอุณหภูมิความร้อนเขากลั่นมันขึ้นมาอย่างจริงจัง นี่คือหนึ่งในอารมณ์ของผู้เป็นอาจารย์ มันไม่ใช่เพราะเขาต้องการให้ถังรั่วเวยเป็นหนูลองยาอะไรทำนองนั้น ไม่ใช่อย่างแน่นอน ไปชิวหอรานลงจากภูเขาและไปยังร้านขายยาที่ดูแลโดยห้าผู้อาวุโสของสำนักกระบี่ชิงหมิง สิ่งอำนวยความสะดวกของสำนักกระบี่ชิงหมิงไม่ได้มีแค่การบ่มเพาะพลัง แต่ศิษย์ในสำนักยังสามารถใช้ศิลาวิญญาณเพื่อซื้อทรัพยากรที่ใช้บ่มเพาะพลัง หรืออาวุธตามระดับต่างๆของขั้นพลังบ่มเพาะที่เหมาะสม ผลงานของศิษย์ในสำนักก็สามารถนำมาใช้แลกได้เช่นกัน แม้ว่าไปชิวหอรานจะไม่มีตำแหน่งในสำนัก อีกทั้งขั้นพลังยังอยู่แค่กลั่นลมปราณ แต่มูลค่าการมีส่วนร่วมกับสำนักของเขานั้นสูงที่สุดในสำนักกระบี่ชิงหมิง ในช่วงเวลา สามพัน ปีที่ผ่านมาเขาเองก็ไม่รู้ว่าช่วยศิษย์และสำนักให้รอดพ้นภัยพิบัติไปกี่ครั้งแล้ว ดังนั้นจำนวนผลงานของไปชิวหอรานจึงมากที่สุดในสำนัก สิ่งนี้ยังช่วยอำนวยความสะดวกให้เจยอเวียนอจือและคนอื่นๆในทางอ้อมเพราะตัวไปชิวหอรานนั้นมีความพิเศษอยู่ ทางสำนักไม่รู้ว่าควรจะจัดสรรทรัพยากรให้ไปชิวหอรานที่อยู่ขั้นกลั่นลมปราณระดับ หกหมื่น ได้อย่างไร เป็นเวลากว่า หนึ่งพัน ปีแล้วที่ไปชิวหอรานไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษของสำนักกระบี่ชิงหมิง ดังนั้นสิทธิของเขาจึงสะสมรวมมาจนถึงปัจจุบันจนมันกลายเป็นตัวเลขที่ไม่อาจประเมินค่าได้ อาจกล่าวได้ว่าหากไปชิวหอรานเต็มใจเขาก็สามารถกลายเป็นเจ้าสำนักกระบี่ชิงหมิงได้ทันที นอกจากนั้นยังสามารถเป็นถึงผู้อาวุโสทั้งหมดทั้งระดับสูงสุดไปจนถึงระดับบริหาร เพื่อสร้างรากฐานของถังรั่วเวยในวันนี้ ไปชิวหอรานจึงได้นำจี้หยกเก่าซึ่งมีอายุกว่า สามพัน ปีไปยังสำนักกระบี่ชิงหมิง จากนั้นจึงไปยังคลังเก็บของเพื่อใช้แต้มในจี้หยกแลกวัตถุดิบกลั่นยาออกมา ตัวตนของเขาเป็นที่รู้จักเฉพาะเจ้าสำนัก ผู้อาวุโสและศิษย์สายตรงไม่กี่คนดังนั้นเพียงไม่นานข่าวของบุรุษผู้มากด้วยสิทธิในการแลกเปลี่ยนจึงแพร่กระจายไปทั่วสำนักกระบี่ชิงหมิง ข่าวนี้ไปถึงหูของเจยอเวียนอจือผู้เป็นเจ้าสำนักกระบี่ชิงหมิงและผู้อาวุโสอีกหลายคนอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถนิ่งนอนใจได้จึงรีบไปยังคลังเพื่อถามไปชิวหอราน อาจารย์ลุงกำลังทำสิ่งใด รั่วเวยกำลังจะเข้าสู่การสร้างรากฐาน ข้าจะปรับแต่งเม็ดยาสำหรับสร้างรากฐานให้นาง ไปชิวหอรานตอบขณะบอกให้ผู้อาวุโสทั้งห้าเลือกวัตถุดิบทำยามาให้ อะไรนะ รั่วเวยกำลังจะเข้าสู่การสร้างรากฐาน เจยอเวียนอจือตกใจอย่างมาก แพ้ แพ้อะไรงั้นหรือ ไปชิวหอรานถามทันที แค่ไม่มีสิ่งใด เจยอเวียนอจือกล่าวอย่างมีมารยาท อาจารย์ลุงจะใช้สูตรใดในการปรับปรุงเม็ดยาสร้างรากฐานหรือ ข้าจะใช้สูตรที่อาจารย์เป็นคนกลั่นให้ในตอนนั้น ไปชิวหอรานตอบกลับ จริงหรือ เจยอเวียนอจือถามด้วยความสงสัย สูตรยาที่ได้จากท่านเซียนชิงหมิงจะต้องวิเศษอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ ไม่เวลานั้นผลตกค้างของมันเหมือนหายนะที่ยังคงอยู่ตลอดเวลา แม้ว่ามันจะเป็นสูตรยาจากอาจารย์ของข้า ถึงมันจะไม่มีสิ่งใดขาดหายแต่ก็ไม่มีสิ่งใดวิเศษเช่นกัน ไปชิวหอรานตบบ่าเจยอเวียนอจือพร้อมกล่าว เจ้าลืมที่ข้าสอนไปแล้วงั้นหรือ วิธีสำหรับบ่มเพาะพลังนั้นพัฒนาขึ้นทุกยุคสมัย เว้นแต่จะมีวิธีบ่มเพาะพลังจากยุคโบราณที่เคยรุ่งเรือง แต่กลับถูกภัยพิบัติกวาดล้างทำลายอารยธรรมอย่างกะทันหัน มิเช่นนั้นวิธีของปัจจุบันจึงดีที่สุด แล้วเหตุใดท่าน เจยอเวียนอจือครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวด้วยความประหลาดใจ อาจารย์ลุงท่านกำลังใช้ศิษย์ที่น่ารักอย่างรั่วเวยเป็นหนูทดลองงั้นหรือ ตุ้ม ไปชิวหอรานต่อยเจยอเวียนอจือทันทีท่ามกลางสายตาที่ตื่นตระหนกของศิษย์รอบด้าน จากนั้นจึงดึงคอเสื้อของเจยอเวียนอจือขึ้นมา อย่าพูดจาไร้สาระข้าแค่นึกถึงอนาคตของรั่วเวยผู้ฝึกตนที่แท้จริงต้องก้าวไปข้างหน้าทีละขั้นด้วยตัวเอง หาก หากมันทำให้ท่านเป็นสุขก็ไม่เป็นไร เจยอเวียนอจือละล่ำละลักพูด ขีดขีดขีด ภายในเวลาสองวันไปชิวหอรานก็กลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานสำเร็จ คุณสมบัติและประสิทธิภาพของมันเท่ากับตอนที่เขาได้รับมา หลังจากรู้ข่าวนี้ผู้อาวุโสและเจ้าสำนักกระบี่ชิงหมิงได้ละทิ้งงานของตนเองเพื่อมาชมอย่างตื่นเต้น ด้วยการที่มีศิษย์พี่ศิษย์น้องมารวมตัวกันมากมาย มันจึงทำให้ถังรั่วเวยเข้าไปในห้องฝึกตนด้วยความประหม่า จากนั้นนางจึงเริ่มปิดประตูเพื่อมุ่งมั่นสร้างรากฐาน ไปชิวหอรานเดินวนไปมาด้านนอกเพื่อรอดูผลที่เขาเคยเดิมพันไว้ เมื่อเห็นอาจารย์ลุงกำลังเดินไปมาด้านหน้าประตู บรรดาศิษย์ของเขาต่างพากันกังวล ทันใดนั้นเจ้าสำนักก็แอบกระซิบกับผู้อาวุโสด้านข้าง ดูสินานเท่าไหร่แล้วที่พวกเราไม่ได้เห็นอาจารย์ลุงกระวนกระวาย เขาดูเหมือนคนกำลังรอภรรยาคลอดบุตรเลย เช่นนี้ก็แสดงว่าแผนของพวกเราเริ่มได้ผล เขาเริ่มห่วงใยถังรั่วเวยขึ้นมาแล้ว ความห่วงใยก็คือความห่วงใยข้าไม่คิดว่าเป็นความห่วงใยเช่นนั้น ผู้อาวุโสหกตอบ เอาละ ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับโชคชะตา ผู้อาวุโสคนที่เจ็ดซึ่งอายุน้อยที่สุดได้ตะโกนขึ้น อาจารย์ลุงหยุดเดินวนไปวนมาเสียทีแค่สร้างรากฐานเองท่านจะกังวลสิ่งใดนัก ถึงแม้จะเสียเงินเดิมพันมันก็คงไม่ทำให้ท่านขาดทุนหรอกน่า เฮ้อข้ากำลังอยู่ในช่วงอารมณ์ที่ซับซ้อน ไปชิวหอรานนั่งตรงข้ามกับบรรดาศิษย์รุ่นน้องพร้อมเผยใบหน้าตรงไปตรงมา ในมุมหนึ่งของผู้เป็นอาจารย์ข้าหวังอย่างมากว่ารั่วเวยจะสามารถบรรลุขั้นพลังและไปต่อให้ไกลที่สุด อีกด้านหนึ่งข้าไม่สามารถยับยั้งด้านมืดที่อยู่ในใจ ข้าคิดว่าหากมีใครสักคนมาเป็นสหายผู้ไม่สามารถข้ามขั้นกลั่นลมปราณได้ เช่นนั้นข้าก็คงจะมีความสุขมากเช่นกัน เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะดึงผู้อื่นลงหลุมไปด้วย เจยอเวียนอจือเห็นด้วยกับความน้อยเนื้อต่ำใจนี้ แต่ข้าไม่คิดว่ารั่วเวยจะมีความสุขหากนางได้ยินเข้า ผู้อาวุโสทั้งหกคนต่างก็แสดงท่าทีซับซ้อนเช่นกัน การเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐานของถังรั่วเวยนั้นยาวนานถึงสามวัน ซึ่งเหมือนกับของไปชิวหอราน ในช่วงเวลานี้ไปชิวหอรานได้ส่งให้ผู้อาวุโสและเจ้าสำนักกลับไปดูแลสำนัก แต่เมื่อคนเกียจคร้านเหล่านี้จากไป พวกเขาก็ยังแอบใช้สัมผัสทางจิตวิญญาณเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของพลังวิญญาณที่นี่ เมื่อถังรั่วเวยกำลังจะออกมาจากห้องฝึกตน พวกเขาต่างพากันกลับมายังยอดเขาชีซิงราวกับนัดกันไว้ ความผันผวนของพลังวิญญาณได้ลดลง การพัฒนาของรั่วเข้าสู่ช่วงสุดท้าย และในที่สุดสัมผัสเทวะของพวกเขาก็หยุดพร้อมกับถังรั่วเวยที่สิ้นสุดกระบวนการ สตรีผู้ที่อยู่อย่างสันโดษมาสามวันได้ผลักประตูเดินออกมา เมื่อเห็นเช่นนี้ไปชิวหอรานจึงรีบไปพบนางพร้อมถามอย่างไม่สบายใจ รั่วเวยเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าบรรลุขั้นพลังหรือไม่ นางมองดูอาจารย์อยู่ชั่วครู่ก่อนจะยกฝ่ามือขึ้นพร้อมเผยรอยยิ้ม พลังแรงโน้มถ่วงทะลุผ่านร่างกาย มันกลายเป็นพลังงานรูปฝ่ามือประทับอยู่ตรงหินของลานบ้าน ไปชิวหอรานจ้องเขมองอไปยังรอยฝ่ามือนั่น ในรอยฝ่ามือมีพลังตกค้างที่เห็นได้ชัดว่าเป็นพลังของธาตุดิน ซึ่งเป็นสัญญาณความสำเร็จในการเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน บทที่สามสิบสุราอันขมขื่นที่ไหลผ่านลำคอ อึ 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 ไปชิวหอรานนั่งอยู่ตรงบันไดบ้านเจ้าสำนักพร้อมเงยหน้าขึ้นเทสุราเซียนระดับสูงลงท้องราวกับดื่มน้ำ จากนั้นจึงก้มหน้าลงพลางร่ำไห้ บัดซบ สร้างรากฐานแล้ว นางใช้เวลาเพียงหกปีในการเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน เจยอเวียนนอจือเหลือบมองขวดสุราเปล่าหลายโหลกลิ้งอยู่บนพื้นภายในบ้าน จากนั้นจึงเอ่ยขึ้น อาจารย์ลุงดื่มให้น้อยลองอ หุบปาก เจ้าเข้าใจความเจ็บปวดของข้าตอนนี้งั้นหรือ พวกเจ้าอย่าเข้ามายุ่ง ด้วยเสียงตะคอกกลับอันดุดันไปชิวหอรานโยนขวดสุราไปกระแทกกับกำแพงพร้อมใช้มือหนึ่งปิดหัวใจ ข้าคาดคิดไว้นานแล้วว่าจะต้องเป็นเช่นนี้เข้าสักวัน และไม่คิดว่ามันจะเร็วถึงเพียงนี้ เป็นเรื่องธรรมดาที่อาจารย์จะมีขั้นพลังสูงกว่าศิษย์ ส่วนศิษย์รุ่นน้องหรือผู้อาวุโสที่แซงหน้าข้าไปก็เป็นเรื่องธรรมดาในช่วง สามพัน ปีนี้ แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่ข้ากลัวมานานก็มาถึงข้าต้องมาถูกศิษย์เพียงคนเดียวล้ำหน้าไปอีกงั้นหรือ เขาหันไปพร่ำเพ้อกับขวดสุราที่อยู่ด้านข้างก่อนจะฉีกผ้าปิดขวดออก เพ้อสุราอันขมขื่นไหลผ่านลำคอไปสู่หัวใจข้าที ท้ายที่สุดไปชิวหอรานก็เทสุราเซียนระดับสูงที่มีมูลค่าหลายพันศิลาวิญญาณเข้าปากไป เจยอเวียนอจือเห็นว่าสุราเซียนถูกดื่มไปโดยเปล่าประโยชน์ แม้ว่ามันจะไม่ใช่ของเขาแต่ก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวดใจแทน อาจารย์ลุงของเขาใช้สุราเพื่อกลบความเศร้าโศกก่อนจะเดินออกไปที่ลานเพียงลำพัง ไปชิวหอรานยืนมองดวงจันทร์ที่สว่างไสวมาหลายพันปีเหนือท้องฟ้าสำนักกระบี่ชิงหมิง หลังจากนั้นไม่นานผู้อาวุโสทั้งหกก็พาถังรั่วเวยขึ้นมาบนยอดเขา เมื่อเห็นเช่นนี้ดวงตาเจยอเวียนอจือจึงเปล่งประกายและรีบเข้าไปพบ ศิษย์น้องอาจารย์ป้ารั่วเวยพวกเจ้ามากันแล้ว ตามศักดิ์ของไปชิวหอรานถังรั่วเวยที่เป็นศิษย์เพียงคนเดียวของเขาจึงมีลำดับขั้นที่สูงกว่าผู้อื่น แม้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดยังต้องเรียกนางว่าศิษย์พี่หรืออาจารย์ป้า เจ้าสำนัก ถังรั่วเวยเป็นหญิงที่ฉลาดและไม่แสดงความเย่อหยิ่งกับตำแหน่ง นางคารวะเจยอเวียนอจือพร้อมเอ่ยถาม ท่านเห็นอาจารย์ของข้าหรือไม่ เขาร่ำไห้ขณะนั่งดื่มอยู่หน้าบ้านของข้าเมื่อครู่ ทันทีที่พูดถึงสิ่งนี้เจยอเวียนอจือก็รู้สึกเจ็บปวดในใจอีกครั้ง ตั้งแต่เขามาที่บ้านข้าเขาก็ดื่มสุราเซียนไปเกือบสามหมื่นศิลาวิญญาณแล้ว อะไรกัน เหตุใดถึงทำตัวน่าเกลียดเช่นนี้ เขาจะทำตัวเป็นเด็กไปได้อย่างไร ถังรั่วเวยพับแขนเสื้อขึ้นพร้อมเดินไปยังลานบ้าน ข้าจะลากคอเขากลับไปเอง อะ เจยอเวียนอจือพยักหน้าและรีบยกนิ้วโป้งให้นาง สมแล้วที่เป็นอาจารย์ป้ารั่วเวย เนื่องจากอายุของพวกเขาคนในรุ่นเดียวกับเจยอเวียนอจือเติบโตขึ้นมาในการดูแลของไปชิวหอราน เมื่อตอนยังเป็นเด็กพวกเขาถูกไปชิวหอรานอบรมเฆี่ยนตี แน่นอนว่าอาจารย์ลุงผู้นั้นไม่เคยออมมือ แม้แต่ผู้อาวุโสคนที่หกหรือคนเจ็ดที่เป็นสตรีก็ไม่มีข้อยกเว้น แต่ถังรั่วเวยนั้นต่างกันอาจเป็นเพราะตัวตนของนางในฐานะศิษย์สายตรง นางอ้างว่าเป็นความเท่าเทียมระหว่างชายหญิง ไปชิวหอรานผู้ที่สามารถสังหารศิษย์ของสำนักโลหิตเทวะและเจ้าสำนักเหอฮวนจึงไม่กล้าแตะต้องนาง มันยังกลายเป็นบรรทัดฐานสำหรับทั้งสองที่จะทะเลาะกัน หรือพูดแทงใจดำกันได้มากกว่าใคร ดังนั้นจึงมีเพียงถังรั่วเวยที่กล้าเกลี้ยกล่อมไปชิวหอรานซึ่งได้หนีมาที่นี่ เพราะมีเพียงนางที่ได้รับการยกเว้น เกรงว่าแม้แต่ผู้อาวุโสจูเฟิงที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุดยังถูกไปชิวหอรานเฆี่ยนตีมาแล้ว และด้วยสายตาที่ดูคาดหวังของเจยอเวียนอจือและชีงอเวียนอ ถังรั่วเวยจึงผลักประตูลานบ้านเดินเข้าไป จากนั้นก็มีกลิ่นโชยสุราอันรุนแรงแต่ยังคงความหอมลอยมาเตะจมูกของนาง แค่ได้กลิ่นสุราถังรั่วเวยก็รู้สึกได้ถึงการแข็งตัวของแก่นแท้รากฐานที่เพิ่งก่อตัวได้ไม่นานมานี้ ซึ่งสามารถแสดงได้ถึงระดับของสุราเซียนว่าสูงเพียงใด เวลานี้นางเห็นขวดเปล่าเกือบสามโหลพร้อมกับอาจารย์ผมขาวของนางกำลังจ้องมองท้องฟ้า รั่วเวย เมื่อเห็นถังรั่วเวยผลักประตูเข้ามา ดวงตาของไปชิวหอรานก็เต็มไปด้วยน้ำตา เจ้าเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐานแล้ว ยินดีด้วยจริงๆ เมื่อเห็นหน้าตาและท่าทีของผู้เป็นอาจารย์ ถังรั่วเวยก็รู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ ท่านเสียสติไปแล้วหรืออย่างไร ข้าเป็นลูกศิษย์ของท่านนะความก้าวหน้าย่อมแสดงว่าท่านสอนดีสิ ท่านควรจะมีความสุขไม่ใช่หรือ การที่มาเรือนท่านเจ้าสำนักแล้วร่ำไห้เป็นเด็กเช่นนี้หมายความอย่างไร ด้วยเสียงตะโกนดังกล่าวเจยอเวียนอจือและชีงอเวียนอที่เฝ้าดูด้านนอกประตูถึงกับตกใจ จากนั้นพวกเขาก็มองนางด้วยความชื่นชม ข้ามีความสุขอยู่แล้ว ไปชิวหอรานเอามือปิดหน้าและส่ายหัว ข้าอยากจะร่ำไห้ด้วยความดีใจเท่านั้น การเดิมพันยังมีอยู่ใช่หรือไม่ ถังรั่วเวยเลิกคิ้วขึ้น แน่นอน ไปชิวหอรานยังคงปิดหน้าอยู่ ไปชิวหอรานผู้นี้ไม่เคยกลับคำพูด ดี ถังรั่วเวยเดินไปหาอีกฝ่ายจากนั้นจึงยื่นมือออกไปลากเขาอย่างสุดกำลัง ตามข้ากลับไปยังยอดเขาชีซิงเดี๋ยวนี้ ทำไมกัน คนอาจารย์เอ่ยถาม นี่คือ คำขอ ของเจ้างั้นหรือ ไม่ใช่อยู่แล้วข้าไม่ได้โง่นะ สตรีตรงหน้ากลอกตามองเขา แต่ท่านลืมสัญญาเรื่องอื่นแล้วหรืออย่างไร ข้าต้องการกระบี่บินระดับสูงสุด กลับไปหลอมให้ข้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอย่าดึงข้า ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกันข้าจะเดินไปเอง อาจารย์และศิษย์เดินทางออกจากลานและกลับไปยังยอดเขาชีซิง เมื่อเห็นเช่นนี้ชิงอเวียนอจึงเผยรอยยิ้มออกมาน้อยๆ รั่วเวยช่างน่าทึ่งนักในอนาคตหากอาจารย์ลุงไม่ยอมให้ความร่วมมือ พวกเราจะขอความช่วยเหลือจากนาง ตกลง เจยอเวียนอจือพยักหน้าเห็นด้วย เป็นความคิดที่ดี ขีดขีดขีด หลังจากกลับมายังยอดเขาชีซิงไปชิวหอรานก็ถูกยึดสุราเซียนไปทันที จากนั้นเขาก็ถูกผลักเข้าห้องหลอมต่อ ชายหนุ่มรู้สึกว่าถังรั่วเวยแข็งแกร่งเป็นพิเศษ เมื่อเผชิญหน้ากับนางเขาจะรู้สึกพ่ายแพ้และไม่อาจต้านทานสิ่งใดได้ หลังจากฟื้นคืนสติเขาจัดแจงวางส่วนผสมสำหรับหลอมกระบี่ ก่อนจะลงไปนั่งจุมปุกครุ่นคิดอยู่ตรงหน้าเตาหลอม หรือขั้นสร้างรากฐานมีผลต่อการข่มขู่จิตใจของผู้ที่อยู่ขั้นกลั่นลมปราณด้วย ไปชิวหอรานรู้สึกตกใจแต่อย่างที่พูดไว้ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคิดจะผิดสัญญาหากแพ้เดิมพัน วัสดุสำหรับหลอมอาวุธเหล่านี้เขาได้เตรียมไว้เพื่อทำให้ถังรั่วเวยตั้งแต่นางบรรลุระดับแรกของขั้นกลั่นลมปราณแล้ว แม่เหล็กทมิฬแห่งแดนตะวันตกผลึกลึกลับจากท้องฟ้าและทะเลและยังมีโลหะป่าของทุกชิ้นล้วนเป็นของมีค่าทั้งหมดในโลกผู้ฝึกตนซึ่งเขารวบรวมมาไว้ทีละชิ้น ไปชิวหอรานดีดนิ้วจากนั้นเปลวไฟขนาดเล็กก็พลันปรากฏขึ้น เปลวไฟเป็นสีแดงเข้มแต่ด้านในมีสีดำปะปนอยู่เล็กน้อย สิ่งนี้คือเพลิงนิรันดร์ซึ่งเกิดจากผนึกอัคคีของไปชิวหอราน เนื่องจากชายหนุ่มไม่อาจสร้างรากฐานได้ ดังนั้นทักษะอย่างอื่นจึงไม่สามารถใช้ได้เช่นกัน ที่สามารถใช้ได้ก็มีเพียงทักษะของขั้นกลั่นลมปราณเพื่อชดเชยความสามารถต่างๆที่เสียไปไปชิวหอรานจึงได้ค้นพบหลากหลายหนทางในการเรียนรู้สิ่งต่างๆโดยไม่ต้องเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน ผนึกเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ทุกอย่างในโลกสามารถใช้ผนึกเพื่อพึ่งพาความสามารถที่ต้องการได้ อย่างไรก็ตามถึงแม้พลังของผนึกจะไม่ได้แย่ไปกว่าวิชาหรือทักษะ แต่ก็เป็นการยากที่จะฝึกฝนอีกทั้งต้องใช้เวลาและพลังงานที่มากกว่า ส่วนธาตุที่ต้องใช้นั้นก็ต้องมีต้นกำเนิดธาตุที่เหมาะสมอีกด้วย สำหรับไปชิวหอรานสิ่งที่เขามีมากที่สุดก็คือพลังงานและเวลา ส่วนต้นกำเนิดพลังงานเขาได้พบมันมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่นผนึกอัคคีนี้มันเป็นเพลิงนิรันดร์ที่ไปชิวหอรานหลอมขึ้นขนาดจับอสูรวิหกอมตะได้ในป่า ชายหนุ่มจัดการบังคับให้มันพ่นไฟออกมาเพื่อซึมซับ ด้วยผนึกอัคคีนี้เขาจึงสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นและดียิ่งกว่าไฟปกติ เพราะชายหนุ่มไม่สามารถกลั่นไฟจากขั้นขอบเขตแก่นทองคำได้ ตอนนี้เขากลายเป็นนักหลอมอาวุธ หลังจากส่งเพลิงนิรันดร์ลงไปในเตาหลอม ไปชิวหอรานก็เริ่มสร้างกระบี่บินให้ถังรั่วเวยทันที ตลอดเวลา สามพัน ปีนี้เขาครุ่นคิดเกี่ยวกับกระบี่บินอยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้มันกำลังกลายเป็นแสงอาคมที่หลอมละลายวัสดุหายากภายในเตาหลอม หลังจากตีและชุบอย่างต่อเนื่องด้วยเพลิงนิรันดร์ กระบี่บินก็ค่อยๆปรากฏเป็นรูปเป็นร่างขึ้นภายในเตาหลอม